Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it.
สวัสดีค่ะ ต้าณัฐสุดา เมนะเนตร จี สี่ สาขาธุรกิจอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ
I'm worth it. Give it, give me, I'm worth
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ให้เสียชื่อคณะค่ะ
Bring it, bring it back like she loves some. Uh, in the
สำหรับหนู หนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดก็คือหนูได้ช่วยแบ่งปันครอบครัวค่ะ จากที่แต่ก่อนเขาจะต้องมาจ่ายค่าของค่าเรียนของหนู หนูก็จะลดตรงนี้เพราะว่าหนูก็ได้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกภูมิใจในตรงนี้ค่ะ
And if what they say is true, if it's true, I'ma give
เป้าหมายในชีวิตเหรอคะ อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ เปิดร้านอะไรก็ได้ ที่รู้สึกว่าเราชอบ คือหนูชอบเหมือนเป็นผู้จัดการร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีดนตรีในร้านแล้วเราก็เป็นคนเล่นเองประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ G จี สี่ นะคะ แล้วก็ติดตามคณะคหกรรมเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสามคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
What you got now, come and make it worth my while.